สำหรับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ผู้ป่วยติดเชื้อเกินหลักหมื่นคนแต่ว่าผู้ป่วยอาการหนักรวมไปถึงผู้เสียชีวิตมีทิศทางลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าศบคแสดงความเป็นห่วงการติดเชื้อในเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนื่องจากว่ามีการไปเปรียบเทียบสถิตินะคะในช่วงการระบาดของเดลต้าปรากฏว่าเด็กเนี่ยติดเชื้อไม่ถึงร้อยละหนึ่งแต่ณปัจจุบันซึ่งเป็นการระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนค่ะเด็กกลุ่มนี้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ หกจุดหก เพราะฉะนั้นแนวทางสำคัญก็คือต้องเร่งฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเด็กๆโดยล่าสุดนะคะฉีดไปแล้วกว่า สี่หมื่นสี่พัน คนและจะมีการขยายจากเด็กกลุ่มเสี่ยงที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรังไปสู่เด็กนักเรียนชั้นประถมมาศึกษาในโรงเรียนต่างๆเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ส่วนมาตรการการผ่อนคลายโควิด สิบเก้า ที่ทางศบคจะมีการพิจารณาในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้กรมควบคุมโรคจะมีการรายงานสถานการณ์ผู้ป่วยติดเชื้อการฉีดวัคซีนและการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์แต่ยังยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการเสนอให้เปิดสถานบันเทิงค่ะ ไปดูภาพรวมการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบแปด คนซึ่งเป็นการติดเชื้อมากกว่า หนึ่งหมื่น คน สี่ วันติดต่อกันแล้วนะคะส่วนยอดผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด คนค่ะหายป่วยเพิ่มขึ้น แปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คนหายป่วยสะสม สองแสนสามหมื่น คนส่วนยอดผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่รวมกว่า เก้าหมื่นสี่พัน คน สำหรับ ห้า จังหวัดที่พบผู้ป่วยติดเชื้อมากที่สุดนะคะอันดับที่หนึ่งกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนสมุทรปราการ เก้าร้อยแปดสิบสาม คนชลบุรี หกร้อยสิบ คนนนทบุรี ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนและภูเก็ต สามร้อยเก้าสิบเก้า คนค่ะ ไปติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในต่างจังหวัดกันบ้างนะคะทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่สั่งปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติมอีกสามแห่งค่ะหลังจากที่พบการติดเชื้อแบบกลุ่มก้อนประกอบไปด้วยร้านลาบลุงคำอำเภอเชียงดาวก็สั่งปิดระหว่าง เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หอพักป้าบัวจันทร์ลุงทองอินอำเภอหางดงระหว่าง สี่ถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ หมู่บ้านสากรหกอำเภอแม่ออนระหว่าง สี่ถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ พร้อมขอความร่วมมือประชาชนงดเดินทางเข้าไปในพื้นที่หากไม่มีเหตุจำเป็น สำหรับกลุ่มก้อนที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดมีหลายกลุ่มค่ะอย่างเช่นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์อำเภอแม่ริมพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด คนรวมติดเชื้อสะสมกลุ่มนี้ สองร้อยห้าสิบสอง คน โรงเรียนวชิรวิทย์อำเภอเมืองเชียงใหม่ติดเชื้อรวม สิบเก้า คน โรงเรียนเชียงใหม่มัธยมอำเภอแม่แตงยอดรวม ห้า คน วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลานนา ยอดรวม สอง คน และนอกจากนี้ยังพบการระบาดในครอบครัวเพิ่มขึ้นเกือบทั้งหมดเป็นสายพันธุ์โอมิครอนที่ไม่แสดงอาการหรือว่ามีอาการน้อยมากซึ่งทางสสจ.เชียงใหม่นะคะจะเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนมากกว่าสามเข็มเพื่อที่จะให้มีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นค่ะ ส่วนที่จังหวัดตากนะคะโรงเรียนของภาครัฐในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองอำเภอแม่สอดและโรงเรียนเอกชนทุกแห่งซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครแม่สอดได้ประกาศเรียนออนไลน์อีกครั้งหลังพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดกว่า สี่สิบ คนในอำเภอแม่สอดแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ค่ะเป็นการติดเชื้อในสถานศึกษาทั้งครูนักเรียนรวมทั้งกลุ่มที่ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆด้วย ส่วนทางสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วรายงานว่าวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนส่วนใหญ่ค่ะจะเชื่อมโยงกับกลุ่มก้อนเดิมๆก่อนหน้านี้และที่น่าเป็นห่วงก็คือการระบาดกลุ่มก้อนใหม่โรงพยาบาลวังน้ำเย็นซึ่งมีบุคลากรทางด้านการแพทย์ติดเชื้อแล้ว สิบเอ็ด คนสาเหตุเนื่องจากว่าบุคลากรรับเชื้อโควิด สิบเก้า จากผู้ที่เข้ารับบริการโดยที่ไม่ได้แจ้งประวัติเสี่ยงที่แท้จริงว่าไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาซึ่งวันแรกผลตรวจโควิดด้วย Antigen Test Kit ให้ผลเป็นลบเจ้าหน้าที่เองก็เลยทำงานตามปกติแต่วันถัดมาพอตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ยืนยันผลออกมาเป็นบวกค่ะ ล่าสุดจากการตรวจกลุ่มเสี่ยง สามสิบ คนพบติดเชื้อเพิ่มถึง สิบสี่ คนซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพิ่มเติมแล้วก็เฝ้าระวังการแพร่กระจายของเชื้อ ส่วนที่จังหวัดลำปางนะคะตำรวจสภ.เมืองลำปางติดเชื้อสองนายค่ะทำให้ต้องมีการกักตัวกลุ่มเสี่ยงสูงกว่า สี่สิบ คนสาเหตุเนื่องจากว่ามีตำรวจนายหนึ่งไปร่วมงานแต่งงานของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่จังหวัดหนองคายก่อนจะมาตรวจพบภายหลังว่าติดโควิด แล้วก็แพร่เชื้อให้กับเพื่อนตำรวจอีกหนึ่งนาย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะแม้จะมีการกักตัวตำรวจกลุ่มเสี่ยงสูงแต่ว่าสภ.เมืองลำปางยังคงเปิดทำการปกติเพราะว่ามีตำรวจบางส่วนที่ไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก็ยังคงสามารถปฏิบัติภารกิจได้ตามเดิม ส่วนที่อำเภอแจ้ห่มค่ะพบติดเชื้อสองนายสำหรับตำรวจที่ติดเชื้ออยู่ในพื้นที่ตำบลแม่สุกหนึ่งนายตำบลปงดอนหนึ่งนายและมีผู้สัมผัสเสี่ยงที่ต้องถูกกักตัวอีกจำนวนหนึ่ง ไปดูในพื้นที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะคะทางสาธารณสุขจังหวัดรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนกระจายใน สิบเก้า อำเภอเป็นการระบาดภายในครอบครัวชุมชนและหมู่บ้านอย่างเช่นพื้นที่บ้านพัฒนาหมู่ที่ สิบเอ็ด อำเภอหัวไทรติดเชื้อ ยี่สิบ คน ทางนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดเผยว่าทางจังหวัดค่ะได้เร่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กลุ่มเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีซึ่งประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน คนโดยได้รับการจัดสรรวัคซีนมากกว่า สามหมื่นสี่พันห้าร้อย เข็มและขณะนี้นะคะมีนักเรียนประมาณ ห้าร้อย คนที่ทางผู้ปกครองยินยอมให้เข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ